ครับผมต่อไปเป็นการแข่งขันเรือพายประมงชาวบ้านอำเภอแม่ใจในรายการที่เจ็ดนะครับผม เป็นการแข่งขันประเภทสี่ฝีพายครับ ตอนนี้นักกีฬา ห้าทีมลงไปแล้วนะฮะ ลูกที่หนึ่งเป็น แม่ใจครับ ลูกสองเป็นสีถ้อย ลูกสามแม่ซุก ลูกสี่ปลาแฝก ลูกห้าบ้านเราครับ
ตำบลแม่ใจร่องน้ำที่สองตำบลสีถ้อยร่องน้ำที่สามตำบลแม่สุกร่องน้ำที่สี่ตำบลป่าแฝกร่องน้ำที่ห้าตำบลบ้านเราครับ
บ้านเราครับนี่
ปล่อยตัวแล้วตอนนี้ ดูให้ดีอย่ากระพริบตาท่านผู้ชม อย่ากระพริบตา ดูไม้พายขยับเท่านั้นดูไม้พายขยับ
แม่ใจสีถ้อยแม่ซุกปลาแฝกบ้านเราครับเลี้ยงตามลำดับนะฮะ สีถ้อยนะเสื้อขาวนะ
รายงานตัวด้วยนะครับรายการที่เก้าก็เช่นกันนะครับ
แม่ใจนี่เสื้อสีแดงครับ
นะครับ โอ้เวลาเรามีน้อย
แม่ซุกเสื้อเขียวครับ
ต้องขอบคุณนะครับนักกีฬา
ปลาแฝกนี่เสื้อสีเหลืองกันเนาะเหลืองครับ
ขอบคุณนะครับนักกีฬา
สีชมพูบ้านเราครับ เอาละครับออกตัวมาแล้วครับ ออกตัวมาแล้วครับสีฝีพายนะครับ สีถ้อยครับสีถ้อยขึ้นมาแล้วครับ สีถ้อยขึ้นนำมาแล้วครับ เอาละครับตอนนี้สีถ้อยจ้วง นำขึ้นมาแล้วครับโอ้ เอาแสงแม่ใจครับ นำโดแล้วครับเนี่ยสีฝีพายนะครับ สีเหลืองนี่ปลาแฟกครับปลาแฟกมาอันดับสองกำลังสูสีกับบ้านเราครับ ไปแล้วครับตอนนี้โอ้โห ปลาแฝกอันดับสองจะโดนแซงครับเอาบ้านเรา บ้านเราแหงขึ้นมาแล้ว บ้านเราแหงขึ้นมาแล้ว โอ้ บ้านเราครับ โอ้แม่ซุกสีเขียวนี่ลั่งท้ายนะครับผม ไปดูครับใครจะได้ที่สองครับสีถ้อยนี่รอดตัวไปแล้วครับที่หนึ่งเข้าไปแล้วครับ ที่สองจะเป็นของไผ่ โอ้มุมนี่มันแน่ใจนะครับว่าเป็นปลาแฟก็ว่าบ้านเรานะ
นี่หกนี่
ของบ้านเราเขาก็เหรอ อ่า
แปลกเนาะพายเรือนี่พายหลายคนปลอดภัยเนาะ พายคนเดียวบ่ปลอดภัยนะมันก็
อืม
พายพายคนเดียวนี่คว่ำ
ที่แปดรายงานตัว
ถ้าพายสองนี่บอกคว่ำพายสี่บอกคว่ำอ่ะ
อืม
แปลกเนาะ
นะครับอำเภอแม่ใจมีอะไรบ้างนะครับ
เขาก็คิดว่าพายหลายคนนี่
ต่อไปเรื่อย
มันน่าจะอันตราย แต่ปลอดภัยเหลือพายคนเดียวเนาะ
กล่าวไปสักครู่นี้นะครับ ยังมีผลิตภัณฑ์
นี่ครับ
ของอำเภอแม่ใจนะครับ
รายการนี่เป็นรายการที่เจ็ดนะครับรอบคัดเลือกนะฮะที่หนึ่งเข้าไปเป็นสีถ้อยนะครับผม
มาแล้วนะครับไส้กรอกลาบาหรือแม้แต่ขนมเปี๊ยะแบบไก่นะครับ และหมูสามีก็มาด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพของแม่ใจเราทั้งนั้นเลยนะครับผลิตภัณฑ์น้ำดื่ม สุขภาพน้ำดื่มสมุนไพรนะครับราคาย่อมเยาก็เพียงสิบบาทเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดที่ว่าไปนะครับเป็นของอร่อยอร่อยของอำเภอแม่ใจของเรานะครับขอเชิญมาชิมกันได้เลยนะครับหรือแม้แต่บูธของ Coffee Camp นะครับกาแฟแบบดริปโดยใช้กาแฟจากฟาร์มของอำเภอแม่ใจนะครับรสชาติรับรองเชื่อได้ว่าหอมกลุ่นนะครับละมุนลิ้นอย่างแน่นอนนะครับจากกาแฟนะครับตลอดงานนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายการที่แปดกันต่อนะครับผม
อยู่ที่นั่นเต็มทั้งหมด